สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Teddy on Tour ครับขณะนี้ผมอยู่ที่วัดถ้ำเสาหินพญานาคอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ ก็เป็นครั้งแรกที่มาที่นี่ซื้ออาหารปลาแล้วก็ไม่ได้แต่อาหารปลาฮะทำไมไม่ได้แต่อาหารปลา อีกอันที่ได้คืออะไรคือนี่ฮะคุณผู้ชมครับ เรามีฮะนอกเหนือจากอาหารปลาครับ เรามีป๊อปคอร์นด้วยครับผม ก็เป็นครั้งแรกฮะคือสำหรับคนอื่นอาจไม่แปลกนะแต่มันเป็นเรื่องแปลกสำหรับผมครับก็คือเราได้ทั้งอาหารปลาและป๊อปคอร์นมาด้วยครับ ตอนแรกก็เข้าใจว่าเขาเอาไว้ให้คนกิน แต่คิดไปคิดมาก็คงไม่น่าใช่นะ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย เป็นสระขนาดใหญ่ที่อยู่ที่นี่ครับ แล้วก็มีคนนิยมมาให้อาหารปลาที่นี่จำนวนมากฮะเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับผมแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าระหว่างอาหารปลาที่หน้าตาแบบนี้กับป๊อปคอร์นเนี่ยว่าปลาเนี่ยจะชอบกินอะไรมากกว่ากัน เราลองมาดูกันครับตัด ทีนี้ก็ได้เวลาดูแล้วนะครับว่าระหว่างอาหารปลาที่เขามีทั่วไปเนี่ยกับป๊อปคอร์นเนี่ยปลาที่นี่จะชอบอะไรมากกว่ากันครับผมเรามาลองดูกันก่อนเริ่มต้นที่อาหารปลาหนึ่งกำมือก่อนนะครับผมดูปั๊บเนี่ยน้องปลามารอกันเต็มแล้วนะจ๊ะดูอาหารปลาฮะคุณผู้ชมว่า <laughs> ก็เป็นที่นิยมครับเป็นที่นิยมฮะของปลาครับผมทีนี้เรามาลองดูในส่วนของป๊อปคอร์นอีกหนึ่งกำมือครับผมว่าป๊อปคอร์นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างป๊อปคอร์นนะจ๊ะ อ้าวลองดูสิครับเป็นไงบ้าง สรุปว่าป๊อปคอร์นก็ฮอตไม่แพ้กันครับเพราะฉะนั้นเราก็จะให้ทั้งสองอย่างเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับผมดูทั้งป๊อปคอร์นแล้วก็อาหารปลาฮะปั๊บนะใส่เข้าไปสิเป็นยังไงเป็นยังไงอยากเป็นยังไงอ้าวดูดูดูโอ้โห จัดหนักเลยไหมฮะคุณผู้ชมครับนี่ฮะจัดหนักกันเลยฮะดูสิครับสรุปนะฮะทั้งป๊อปคอร์นแล้วอาหารปลาก็เป็นที่นิยมของปลาที่นี่ทั้งคู่ครับคุณผู้ชมครับสองอย่างนี้ฮะดูสิครับผมอ๋อโอ้โหน้ำกระเด็นขึ้นมาถึงบนนี้เลยครับเนี่ย เอาเป็นว่าขอให้เป็นอาหารที่ปลารับประทานได้นะคุณผู้ชมหากว่ามาเที่ยวที่แม่สายเชียงรายครับอย่าลืมมาให้อาหารปลาที่นี่ฮะวัดถ้ำเสาหินพญานาคครับและหากเลยไปอีกนิดนึงที่อยู่ตรงฝั่งนู้น ก็จะเป็นถ้ำปลาถ้ำลิงฮะคุณผู้ชมไปให้อาหารลิงไปให้อาหารปลาที่เป็นปลาถ้ำที่นู่นเพิ่มอีกก็ได้ครับก่อนจากกันไปฮะเราให้คุณผู้ชมได้ชมวิวสวยๆที่นี่ครับว่าทำไมเท็ดดี้ถึงชวนคุณผู้ชมมาที่นี่ฮะนี่ฮะวิวสวยมากเลย วันนี้ฝนไม่ตกด้วยครับ บริเวณที่มองเห็นอยู่ตรงนู้นฮะนั่นคือส่วนศีรษะของดอยนางนอนครับดอยนางนอนหรือถ้ำหลวงก็อยู่ตรงนู้นนั่นแหละฮะถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอยู่ที่นู่นครับจุดที่คุณผู้ชมเห็นตรงปลายนิ้วนี่คือส่วนที่เป็นศีรษะครับ ตรงนี้เป็นส่วนที่เป็นปลายจมูกฮะหากคุณผู้ชมมาก็จะเจอแล้วครับผมแล้วก็มีโอกาสมาเที่ยวที่นี่ฮะจะได้ทั้งทำบุญ ได้ทั้งท่องเที่ยวอิ่มทั้งตาอิ่มทั้งใจอิ่มทั้งกายกันไปเลยฮะอาหารการกินที่นี่มีเยอะแยะมากมายครับ ดูวิวสวยๆแล้วนะฮะ อย่าลืมกด subscribe ติดตาม Teddy on Tour ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับ สวัสดีครับ